แม่มันตลกมาก
คนเมา
อะไรน่าเกลียดมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปทะเลกันนะคะ วันนี้เราจะไปสองทะเลนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นไม่ใช่วันนี้วันนี้ไปหัวหิน อีกวันหนึ่งจะไปประจวบนะคะวันนี้ถึงเพชรบุรีวันนี้มากับ แม่เป็นคนขับรถนะคะ ก็น้องค่ะ ไร สาระ
I see what he loves about you. You're so perfect.
ตก
Hope you know that you got everything I
คนนี้ คืออะไรคะ
แถมครับ
ทุกคนเรามาถึงวัดถ้ำเขาเต่านะคะนี่ก็กำลังเดินเข้านะคะ ทุกคนทางเข้าก็จะมีแบบพวกของขาย ที่หัวหินนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยว จะขึ้นไปข้างบนกัน เอาเร็วๆร้อนติ้นอะ <laughs> ต้องขึ้นไปตรงนู้นเลยเดินไปข้างบนแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูวิวพร้อมกันนะคะตั้ม มองเห็นไหมเนี่ยมันคือรูปเต่าเห็นไหม
เออ
และอันเนี้ยมันคือรูปสิง สิงโตนอนอยู่
เหมือน เหรอ
เหมือนไหม เดี๋ยวเราจะลงไว้ข้างล่างกันนะคะไม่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 ทางนั้นมันทางทางล่น ไประวังหัวนะหัว ให้ดูไหมอะ เมื่อกี้เขาบอกว่า
คนอะไรไม่รู้น่ารักจัดวาสนาผมค่ะ
อร่อยไหมมันคืออะไรอ่ะ
ปลา กินแล้วอะไปแล้ว
อะไร หันข้างหน่อย ห้ามกดอก เอออย่างนี้แหละพอละไม่ไม่ไม่หัน อย่างนี้ดี เออได้อยู่นะ แม่มันตลกมากจริงๆทำอะไรแม่รถมาแล้วเนี่ย ไปไปเถอะ
ออกกำลังกายหลังเออสบายมาก
ถ้าเพื่อนหนูถ้าเพื่อนหนูมาด้วยมันคงเดินหนีไปแล้วอะ
ไม่มีด้วย ออกกำลังกายรีวิวออกกำลังกาย
พี่ได้ไงหรือออกกำลังกาย ไปดีกว่า กล้องโกโปรอยู่นี่ปะ
อยู่มั้ย
เอามาดิ มาหาดทรายเนาะหาดหาดทรายน้อยนะคะทุกคน ถ่ายรูปแล้วแบบเหนื่อยมากอมมากเลยจะลงแล้ว นี่นะคะ ตอนเย็นแล้วมาเล่นน้ำที่หาด ทราย
Messed up and I'm haunted.
ไปเล่นน้ำกัน
And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say I'm okay.
แวะกินชายสี่เลยหลง แวะกินชายสี่แบบชิลมาก
เนี่ยห้านาทีก็ถึงแล้วเนี่ยไง
ตั้งหลักตั้งหลัก
ใช่
เออไง อะไร
ห้านาทีก็ถึงแล้วเนี่ย
ไปทางไหน
วนกลับทางที่เราเดินมาใช่ไหม
อืมแต่ว่ามันเหมือนแล้วมันมีทางเดียวแต่ว่าพอมองไปไม่มี
มันทำทางใหม่
มันมีมันเล็กๆอ่ะ
มันเป็นทางเล็กๆมันวัดเองต้องมองวัดเป็นหลัก
อืม
อืม
ยัดมะเขือเทศไม่ลงเลย
โอ้ เหมือนเบลเลยเหรอ
อืม
เขาอยากกินกันเหรอ
อืม
เนี่ย
เค็มมาก
เค็ม
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกจากบ้านคุณยายแล้วก็ไปประจวบนะคะ จริงๆไม่ได้ใส่ชุดนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดนะคะ
ไปยูไง
อืม YouTube
ไม่เน
นี่ไง เอาไปลง YouTube
เอาไปครับ
<laughs> อะไรอ่ะ
อย่านั่น
อะไร
เออวันนี้นะคะ เราจะมาเออรีวิวบ้านคุณยายเล็กกันนะคะเราจะดูด้าน มีแอร์สองตัว มากูมารีวิวอะไรนะ เออทางนี้ก็เออ เป็นสวน มีต้นไม้ใบหญ้า เพียบเลย
มาซื้อปูนะคะ มันหนีบไปได้แล้ว
ปิดได้
ตึง ตามองไล่นะคะอันนี้ยังไม่สวยมาก ถ้าสวยมากต้องเป็นอ่าวมะนาว คือตอนเด็กๆเนี่ยมาบ่อยมากทุกคน เพราะว่าพ่อทำงานอยู่ที่นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาในรอบแบบหลายปีมากนะคะคือจะจำได้ทุกอย่างเลยว่าแบบว่ามาเที่ยวมามีคนมาด้วยคนใหม่
คนใหม่
ไม่มีอาหารอะค่ะทุกคนเรามาถึงอ่าวมะนาวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อน
มีปูไหมไม่น้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มไหมลูก อ่า
สั่งอาหารก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคน
มันเยอะๆอ่า
ใส่มัน ก่อนนะคะ
ยัวมากกินยัวมาก
ว้าว ดูดิ
อร่อยอร่อย
น้ำจิ้มหวานนะ
อือหือ
แต่ว่าเผ็ด
แฟนแกะให้อร่อยมาก ทุกคนดูว่ามันจะ เค็มมากอะแบบ นิ่มมาก
ใช่อ่ะ
ถึงแล้วนะคะ ทะเล อ่าวมะนาว
I see what he loves about you. You're
ปูมันนะขุดขุดขึ้นมา ปูมันขุดขึ้นมา เนี่ย มันเป็นดิน ปูมันขุด ทำรู ดูดิมีทั่วหาดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ชอบชุดนี้แล้ว เราจะไปอ่าบึงชะวากมันต้องแบบกระโปรงอะไรอย่างเงี้ย อะไร
ยิงเชียวว่า
ใช่ไหม เขาเรียกว่าบึงชะ
เรากอใช่ปะ
เออ <laughs> ว่ากอ
อะไรกอกอ
ว่ากอนี่แหละ พูดผิดไม่ใช่บึงชะวาก
เงียบ
ล่าสุดไอ้แอบเล่นน้ำหารองเท้าไม่เจอ
เนี่ยนี่ไงเอาเรือจอดไว้ไปจำไม่ได้เรือจอดไว้ตรงไหนเรืออยู่นู่นโตไปนู่นแล้ว
นะคะทุกคนพิพิธภัณฑ์ว่ากอของประจวบนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในชุดสวยไหมทุกคนแฟนซื้อให้ ซื้อให้บ่อยๆนะ ค่าเข้านะคะทุกคนผู้ใหญ่ห้าสิบเด็กประมาณสามสิบนะคะ ปลาปลาใช่ปลาซักเกอร์ปะ
ไม่ใช่
ปลาอะไรน่าเกลียดมากเลยอะดู
ปลาดุกเราเนี่ย
ปลาซักเกอร์เปล่าที่มันดูดดูดอะ
ใช่
ถ่ายรูปกันกับปลาต้องเปิดแฟลชหน่อย
เขาบอกห้ามเปิดอ่ะ
เอาเหรออะไรโลกใต้น้ำนะคะ ปลาตัวปลาเอฟเลยคนตอนนี้เข้ามาในอุโมงค์แล้ว ชอบมาก อย่างนี้ต้องถ่ายรูป น่ารักมากเลยจ้าไปเลยจ้าเธอเป็นแฟนฉันแล้ว
ปลาดาว เออตามนั้นนะ
<laughs> เอากล้องดับพอดี
อืม
วันนี้ก็คือเที่ยวเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ได้เดินทางกลับบ้านนะคะ ก็แบบว่ามีประมาณนี้นะคะ ประจวบ กลับได้เลย